ค่อนข้างสู่ศตวรรษลงน้ำแดงอัดยาอัญญาแม่คำแก้ดวงแก้วบัวเขียวลงน้ำแดงผายคำยาราชสีห์วัดหักมูลมือผายบนผายเบียดผายกันมาของมันใหญ่ของมันยาวและระยะทางก็ยาวๆต้องจ้วงยาวๆสาวกระชากลงน้ำแดงอัญญาแม่ดวงคำบัวเขียวผายแรงผายแรงแต่พญาราชสีห์เจ้าป่าเจ้าป่าจะหนีตัวรอดปลอดภัยหรือไม่
รู้ว่าเรือแม่อัญญาหรือว่าอัญญาแม่ดวงคำบัวเขียวมาผมท่องมาแล้ว2 อาทิตย์ติดๆตอนนี้ยังพูดไม่ถูกด้วยดูที่ว่าเธอพญา ราชสีห์พญา ราชสีห์นี่มีซึ่งเดินหน้ามีเมียที่สี่คนดูช่วยเราทั้งแดงในขณะนี้อัญญาแม่ดวงคำบัวเขียวเอาละเว้ยต่างคนต่างซักอัดกันขึ้นมาในเมื่อพญาราชสีห์ก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้เลยที่พิจิตรใครอยู่ใครไป
เอาละครับสไลด์โค้งตั้งหลักตั้งเหลียวแม่น้ำกระถือลงน้ำสีแดงเข้ามายาแม่โดนคำบัวเขียวตกใจเดียวไม่ออกดีพัดไม่พ้นดีออกไม่ออกดีพ้นไม่พ้นไม่ยาราชสีห์แดงวันนี้ของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรเอาละครับไล่บทไล่เบียดดูสิว่าดีทันไม่ทัน
เรือไม่เห็นประดิษฐ์รัศมีเอ้ยอัญญาแม่ดวงคำบัวเขียวแกงเรือหัวหักไปแล้วครับแต่ว่าใจยังสู้อยู่หมูแหลกลานบางตะไคร้ไอ้ดงจากเมืองเหนือเหลือจากเมืองน่านเป็นเจ้าพันในนามอัญญาแม่ดวงคำบัวเขียวพยายามกดไปภายไล่เบียดมา กดไปภายไล่เบียดมาพญา ราชสีห์ก็ดีเขาเอาแรงวัดหาปูนกระมือพระครูสิริปริยัติโยโดพระมหาเมธีจันทร์วังโสและดีพระครูเชษฐ์คำคุณก็แต่องค์เก่าแต่ปัจจุบันตอนนี้พญาราชสีห์ หนีเข้าเส้นชัย
ใช่ครับ ครับก็ขอโขนนะครับ
เรือเร็ว
เรือเร็วครับเรือเร็วกำลังเก็บโขนอยู่นะครับใจเย็นๆครับครับกรรมการยกธง กรรมการยกธงน้ำเงินครับ ยกธงน้ำเงินพญาราชสีห์ พญาราชสีห์ชนะครับในเที่ยวนี้
โอ้โหหักเลยนะ
ประกาศ
ไม่ใช่หลุดเลยนะ
นะฮะ
หักเลย
ครับ
แสดงว่า
ไปไหนล่ะเอ๊ะมานั่งนี่ล่ะ
หัวเรือนั่นจะหักเลยดิ
ถ้าไม่หักนะมีโอกาสชนะเลยนะ
นั่งนี่สิ เออ
ใช่ไหม
เพราะว่าหักปุ๊บไม่ได้น้ำโดดลงน้ำเนี่ย
โอเคขอบคุณ
แล้วเนี่ยหัวเรือเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะมีธงยันอยู่แล้วสีแดงกับสีเหลือง
อาจารย์เราก็มาส่งให้แล้ว กินไหมกินข้าวไหม
เตือนสถานการณ์ภัยน้ำท่วม
อาจารย์มาคือเอาส่งให้แล้ว
เรือคู่นี้เข้าเทียบทุนแล้ว ลงน้ำแดงเรือเยาวชนอายุ
อาจารย์ผมเอง
18 เรืองแสงสาวสวยสุโขทัย
นั่งกับพวกพี่ๆออกมา
เจอมรกตนาวาเพชรจีจ้าที่ตามมาทุกที่นะ
เสีย เรืองเจอเสียต้อ
ใคร
เสียต้อขอท้าเสียเรืองใครจะซักใครครับพี่น้อง
กินยังข้าว
ระหว่างเสียต้อกับเสียเรืองใครจะไส้ไหลเที่ยวนี้
อ่ะนี่ละก่อนให้ ผมมีหลายก้อนอันนี้ก็ก้อนแล้วเนี่ย
แต่ที่แน่ๆเสียเรืองได้เปรียบใส่เสื้อแสบตาผู้บรรยายเหลือเกิน
กินเลยกินเลย วันนี้ก็มีเนี่ย เออ
ไม่ธรรมดาครับลายยันกางเกง
ผมนี่ก็มี
ใช่นี่เพชรบุรีราชบุรีนะครับแม่ไม่ธรรมดาครับเรือ
ไม่รู้ไปทำร้านไหนมา
ส่วนพันเอกจัตวาหนุ่มกำลังนั่งคิ้วขมวดเยอะ
นิ่งนานแล้วไปที่ไหนก็จำกันได้ แม้กระทั่งตัวเรือผู้จัดการเรือภาษาชาวบ้านบุคลากรในหมู่บ้านก็ใส่สีนี้หมดแล้วครับ
ฝีมืองานเพ้นเรือเนี่ยโดยบอสใหญ่แห่งเก้าล้านโฆษณาพิจิตรครับ
ใช่ ทำกาบสีทำสีกาบเลย เอาละ กรกฎนาวาวันนี้ผู้จัดการมาเองครับเสียต่อกรกฎจันแก้ว วันนี้มาให้กำลังใจครับควบคุมทีมงานโดยโค้ชศักดิ์นา ลำนี้ก็ล่าสุดเป็นแชมป์เมื่อช่วงเทศกาลสงกรานต์
อร่อยนะข้าวเม่าพิจิตรเนี่ย อร่อยนะข้าวเม่าเจ้านี้เนาะ
ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนนานแล้วผม
ผมซื้อกินทุกที่อ่ะ อันนี้กินก่อนเนี่ย
เขาดู18มาแล้วเว้
แต่ไว้กินนานๆ
ยมันกำลังแรงมันกำลังเป็นวัยรุ่นเหนื่อยง่ายหายเร็วเหนื่อยง่ายหายเร็วมันพักกันนัวเนียนัวเนียลองน้ำแดงลองน้ำแดงเหลือเสียเหลืองเหลืองแสงสาวสวยทุกคนไทยผักลองน้ำเงินกอระกดนาวาเพชรจีจ้าทุกพี่แม่เอาไว้เสียกอระกดเข้ามาเสียต้อนเข้ามาต่างคนต่างไปต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างขยี้บอกว่าเหนื่อยง่ายหายเร็วแต่ถ้ามองดีๆไอ้คู่นี้เริ่มจะบี้กันมาแบบที่เรียกว่าเหนื่อยง่ายหายเร็วแล้วเว้ย
เอาที่เย็นๆที่กินก่อนเนี่ยผมก็มีเนี่ย
ดูสิว่าระยะการฝึกซ้อมใครจะเหนือใครใครจะซ้อมระยะทางมาได้ไกลขนาดไหนดูสิว่าในขณะนี้ผ่านมาประมาณ200เมตรแรก200เมตรแรกเหลืองแสงเลยนี่แต่ว่าเหลืองแสงสาวสวยสุโขทัยในร่องน้ำแดงส่วนกรกฎเสียต้อกรกฎนาวาเพชรจ้าคือโคจิจ้าโคจิจ้าสิงห์บางนครดูสิว่าเดี๋ยวนี้ทีมงานกรกฎต้องมีแม็กต้องมีแม็กต้องมีแม็กเรานี่จากวัดป่าสักขาวเวียงป่าสักขาวเวียงจากเชียงรายเมืองเชียงแสนเหนือสุดแดนสยามชายแดนสามแผ่นดินดูสิว่าเที่ยวนี้ระหว่างเชียงรายกับสุโขทัยใครอยู่ใครไป
เอาละครับใครอยู่ใครไปดูซิว่าพาแบบยืนแบบนี้ครับเรืองแสงสาวสวยสุโขทัยบอกว่าแต่ไม่ยอมไม่ยอมเด็กคนเป็นคนหัวละระเบิดระเบิดกันมาหัวละระเบิดกัน